สวัสดีทุกคนค่ะ ทุกคน วันนี้ไปที่รายการโหนกระแสช่อง3ใช่ป่ะฉันจะบอกอะไรให้พวกเธอฟังคือเพื่อนฉันอยู่ที่ช่อง3เยอะมาก ตั้งแต่สมัยฉันฝึกงาน ขณะเดียวกัน ฉันเคยฝึกงานช่อง3นะ ขณะเดียวกันช่อง3สมัยนี้ยุคนี้มันเป็นช่อง3ในยุคที่ฉันไม่รู้จักใครยกเว้นมันมีเพื่อนฉันที่ออกจากไอทีวีแล้วก็ไปทำงานที่ช่อง3หลายคนมากพอฉันไปที่ตึกโหนกระแสใช่ไหม ตั้งแต่จอดรถจนกระทั่งขึ้นตึก เธอ คนมาวิ่งมาแบบแห่แหนแตนต้อมคือมาวิ่งต้อนรับฉันอย่างอบอุ่นมากทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งน้องๆทั้ง น้องที่เคยทำงานร่วมกันที่ไอทีวีทั้งรปภ.ทั้งนายธนาคารทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหัวหน้าพครพขร อะไรต่างๆคือแบบนึกออกใช่ปะ ทั้งบรรดาพวกแบบว่าคนขับรถของผู้บริหารเขาเห็นเรามาจอดรถใช่ไหมเขาวิ่งมาขอถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายแสงถ่ายนั่นถ่ายนี่แล้วทุกคนปรากฏเธอ ฉันเป็นเหมือนเบลล่าลานีอ่ะ <laughs> ฉันเป็นเหมือนเบลล่าลานีเดินเข้าช่อง3อ่ะ เธอเข้าใจปะ คือมีความเป็นแบบ มันมีบรรยากาศเหมือนความแบบฉันเป็นดาราท่านหนึ่ง มีความเป็นดาราท่านหนึ่งของช่อง3มีความเป็นแบบว่า ทุกคนถ่ายรูปด้วยทุกคนเหมือนฉันมีรูปอยู่หน้ากระจกลิฟต์ช่อง3 something like that คือประมาณนั้นคืออบอุ่นค่ะขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนที่สร้างความอบอุ่นหลังจากที่ฉันไม่เคยเข้าไปตรงนั้นนานแล้ว <laughs> ไม่เคยเข้าไปช่อง3สวัสดีค่ะพี่ อะไรนะเอาโอ้แต่แล้วนี่เดี๋ยวนี้เธอขออนุญาตรีวิวขออนุญาตถ่ายได้ไหม นี่ฉันกำลังไลฟ์อยู่คุณพี่คนนั้นเขาอดไม่ได้ พอจำเสียงฉันได้ฉันพูดเสียงดังไปปะวะ คุณพี่ก็เลยสวัสดีครับ FC ครับขอบคุณมากค่ะพี่เปิดดูอยู่เหรอ
ไม่
อ๋อไม่ได้เปิดนะคะอ๋อโอเคสวัสดีค่ะพี่ จำเสียงได้เหรอ ตอนแรก
ติดตามมาตั้งแต่อยู่นู่นนานแล้วอยู่
เหรอขอบคุณค่ะ
แต่สมัยนายกชวนอ่ะ
เหรอติดตามมานานแล้วเนาะ เจอคนติดตามอีกแล้ว แล้วฉันก็
อุดมการณ์เนี่ย
อุดมการณ์นะคะลิซ่าภาคสนามว่าฉันมีคนบอกว่าฉันเป็นลิซ่าภาคสนามว้าย สวัสดีทุกคน ฉันไปช่องสามมาพี่หมวยอลิสลากำธรเจริญใช่ไหมพี่หมวยตื่นเต้นมากกว่าใครเพื่อนเธอรู้ไหม พี่หมวย คุณพี่หมวยพิธีกรน่ะอลิสลาน่ะ ไอเราก็นับถือเขามากนะแล้วเขาก็เป็นคนเก๋ที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลมาตลอดเลยเขาดูเรียบร้อยดูฉลาดดูมีความคำประไหมดูมีความแบบเป็นกุลสตรีแล้วมีเป็นพิธีกรที่มีความรู้มากอะพี่หมวยนะ แต่พี่หมวยเจอดร.มัลลิกามึงพี่หมวยแบบ พี่หมวยแบบ พี่หมวย <laughs> ไม่ได้กลัวพี่หมวยเขาแบบ เขาแบบ เขาดีใจที่ได้เจออะไรอย่างเงี้ย คือแบบนึกดูดิเขาส่งฉันตั้งแต่หน้าประตูลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์แล้วส่งตรงรถลงใครไปส่งตรงรถหรือยังคือเดินส่งกันอยู่นั้นอ่ะประมาณอย่างนี้ พี่หมวยตื่นเต้นมากเหมือนฉันเป็นดาราท่านหนึ่ง แล้วเหมือนฉันเป็นดาราเกาหลีแล้วก็แบบมาประเทศไทยแล้วพี่หมวยตื่นเต้นประมาณอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยวันนี้ไปช่องสามเนี้ย มันเหมือนกับแต่ละคนแต่ละคนนี่คือเขาเหมือนกับแบบ เจอดาราเกาหลีที่แบบ famous มากแล้วกำลังลงเครื่อง landing เสร็จปุ๊บเข้าช่องแล้วก็ทุกคนแบบ แบบอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นเลย ยิ่งกว่าเบลล่า ประมาณนั้น <laughs> กูตกใจมากเลยมีรปภท่านหนึ่ง พอรู้ว่าพอเราก็พอดีว่ามันมี นักข่าวช่องหนึ่ง คือมีนักข่าวช่องหนึ่งก็คืออันอมรินเนี่ยเขาเห็นเราออกรายการใช่ไหม อมรินก็คือเอากล้องมาดักหน้าช่องเลยค่ะมึงเหมือนดักตบหัวกูเลย <laughs> เอากล้องไปเอากล้องมาดักหน้าช่องเอานี้ใส่ให้หน่อย อมรินนะคะก็ปรากฏว่า เอากล้องมาดักหน้าช่องกันเลย เอากล้องมาดักหน้าช่องค่ะอมริน เอาไป อ่ะใส่ให้หน่อย จะหยิบใส่ให้หน่อยนะ
ไม่เอาใส่ถุง
เอามานี่ฉันหิ้วเองอ่ะใส่ไปเลย โอ้อันนี้มันอยู่นู่น
ของพี่อยู่ในถุง อันนี้ของเรา
อ่ะไปทุกคน พลุงประจุงพลุงประจุงวันนี้มี น้องไมค์มาช่วยเพราะว่าคนขับรถเรา ขาเดี้ยง ก็เลยไปไหนก็กระเตงกระเตงกันไป สวัสดีทุกคน อ่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามีพี่คุณพี่ ชั้นสองค่ะมีคุณพี่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณพี่ หัวหน้ารักษาความปลอดภัยที่ตึกมาลีนนท์ซึ่งอยู่ตรงธนาคารกรุงเทพในมาลีนนท์น่ะในตึกช่องสามอ่ะ นางตื่นเต้นมากนะวิ่งมา ตึกตักตึกตักแล้วก็แบบเธอแล้วกูนางวิ่งมาแล้วก็ทุกคนก็แบบตกใจกูก็ไม่แน่ใจว่ามันวิ่งมาตบกูเปล่าไม่แน่ใจแม่งวิ่งมาเลยวะเสร็จอ๋อเราก็เลยบอกว่าอ๋อเป็น FC ดีใจได้เจอนู่นนี่นั่นต่างๆนั่นแหละฉันก็เลยบอกว่าไอ้ท่าวิ่งเมื่อกี้อ่ะกลับไปวิ่งมาใหม่ได้ไหม <laughs> มีการรีวิวท่าวิ่งใหม่มึง <laughs> กูสั่งหัวหน้ารปภที่ตึกช่องสามไอ้ที่วิ่งมาเมื่อกี้กูถ่ายไม่ทันพี่กลับไปวิ่งมาใหม่ได้ไหม <laughs> แล้วแกก็แสดงให้กูด้วยนะแกก็กลับไปวิ่งมาใหม่ <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ประมาณนั้นน่ะเธอ something like that อ่ะฉันนั่งตรงไหนนี่เหรอ
หรือข้างในสบายๆเลยก็ได้
เออไม่ฉันนั่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยวบัตรจอดรถมาเลยก็ได้นะคุณมาลี
บัตรจอดรถค่ะไม่
มีคน ขับมาไหม
มีขับมากับน้องไม้ วันนี้ไม่มีคนขับ
โอเค
คนขับขาเดี้ยงตกต้นไม้คนขับกูโอ้ สภาพ สวัสดีทุกคน แล้วเสร็จ นะฉันก็บอกว่านางวิ่งแล้วเสร็จฉันก็ได้คลิปมาตามนั้นแหละเธอเปิดคลิปดูสิคุณลุงคนนั้นน่ะ น้องไม้ก็ไปถ่ายมาใหม่วิ่งมาใหม่ถ่ายใหม่ค่ะ แล้วนางก็บอกว่า นางนี่นะอยากจะลาออกจากรปภ.มากเลยเสร็จแล้วจะไปเป็นทหารกูก็ถามว่าอายุเท่าไหร่แกก็บอกว่าก็พอสมควรนะดูหน้าตาก็ไม่ต้องถามอายุหรอก กูว่ารุ่นนี้ต้องทหารกองเกินอ่ะ หรือไม่ก็ทหารกองหนุนอ่ะนะ ก็บอกว่าอยากมาเป็นทหารแล้วก็เดี๋ยวจะไปยึดมา ฟังมัลลิกาแล้วขึ้นมากเลยแกว่า เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ก็ขอไปทางนี้
เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่กูเอาใหม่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 นะเอาใหม่นะ คอยดูให้ดีนะกูสั่งให้แกไปวิ่งมาใหม่คอยดูนะ เออ
ไปกรุงเทพ ครับ ใช่ ผมว่าผมจะลาออกงานไปอยู่ชายแดนแล้วเนี่ย ผมหมั่นไส้อ่ะ ผมเป็นคนที่คอมเมนต์ไปว่า
ดังแล้วมึง
นี่แหละคือ นายกรัฐมนตรีว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไป
อวยกูอีก
ใช่ ผมไม่เป็นจริงๆผมก็คอมเมนต์ไปทุกช่องเลยนะแชร์ทุกที่ให้ทุกที่อ่ะ ชอบผมชอบผมไม่เคยเห็นเกิดมาแบบเห็นผู้หญิงไม่แบบ เจ็บจริงๆเลยทุกคนนะ ว่าถ้าเจอกับอาจารย์นิวสองคนนะผมบอกว่าอาจารย์นิวนี่ไปแบบ ผมพูดตรงๆนะ
อยู่นี่เอง commentator comment provider อยู่นี่เอง
ผม
แล้ว
มาก
เธอก็แชร์เขาติดเลย
ใช่
แล้วรปภได้ยินหมด
ทุกช็อตพอผมแบบเป็นทั่วแต่น้องแล้วบ้านเขาอยู่หนองจอก
ล้ออยู่น้องจอก
ครับ
เจ้าไม่ได้เป็นคนอีสานบอก
ผมคนอีสานแต่ผมมาโตกรุงเทพ
แต่ว่าโตกรุงเทพอ๋ออยู่กรุงเทพโดนแล้วเนาะ
ใช่ แต่ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่กรุงเทพโดนแล้ว
อ๋อค่ะ
ผมอยู่หนองจอกเทพ
แล้วเธอฟังยังไงถึงมี energy ในการที่จะว่าจะไปรบดีกว่า
คือผมฟังดรพูดแล้วผมแบบ ผมว่ามันได้ใจคนไทยอ่ะ
ได้ใจ
ใช่ได้ใจแล้วก็มันไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าพูดอะไรนะแบบ
อืม
ผมว่าพูดดีที่สุดแล้วนะ
ที่สุดเหรอ
ใช่
ค่ะ
ผมหาเงินแบบพูดได้แบบนี้เลย
นี่เขาจะลาออกจากรปภนะคะหัวหน้ารปภเขาจะไปเป็นนักทหารแล้วนะคะแต่ทหารกองเกินนะคะ อายุเกินค่ะนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ ได้ ที่เราได้
ไม่ได้เลย
เราไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเขาจะไปเป็นทหารแล้ว
ขอบคุณครับ
นี่ถ้าเกิดใครไม่ลบลาค่าฟันนะเดี๋ยวเนี่ยพี่เขาจะลาออกจากรปภไปเป็นนะไปเก็บแผ่นดินไทยไปเอาคืนมาแล้วได้
ใช่ ผม
ชื่อพี่อะไรไม่รู้ลืมถามชื่อ โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคนคุณน้องคุณนาย มาค่ะทุกคน
แก้หน่อย
เฮ้ยเธอเอาอันนี้ไปสิฉันเอาไม้มาอันนี้มาฝากของพวกเธอนั่นแหละ
อ๋อ
ลิปสติกออกใหม่คอลเลคชันใหม่
เจ๊ขอวางของตรงนี้หน่อยนะ
เอาไป
ขอวางของตรงนี้หน่อยเจ๊
เอาไป อันนี้ลิปสติกเลิศมากจ้ะลิปสีใหม่
รุ่นใหม่แล้ว
ฮะ
รุ่นใหม่แล้ว
รุ่นใหม่คอลเลคชันใหม่เธอใช้ยังนี่อันนี้เลิศมากแล้วทาปากใครคนนั้นต้องปลื้มปีติภูมิใจเพราะว่ามันจะเติมร่องปากแล้วก็กลบปากค้ำปากดำเติมร่องปากสีเจอแล้วก็ครบทุกสีดูสิ6 สี
เลิศ เลิศ
เอาตั้งแต่ไล่ตั้งแต่แบบแซ่บสุดนี่แซ่บสุดคืออันนี้
1 2 3 4 5 6
ใช่ชมพูสุดคืออันนี้และนี่ไล่นี่เลิศมากลิปสติกอันนี้นะฉันจะบอกให้แบบ
ฉ่ำๆฮะ
ลิปฉ่ำแล้วก็แบบเติมร่องปากแล้วก็จะสารสกัดไม่อันตรายอันเนื่องมาจากว่ามันมีตัวแบบ jojoba oil กับวิตามินอ e ีแล้วก็ตัวบำรุงเยอะเธอปากฉันดิแล้วทานะ8 ชั่วโมงไม่หลุดเลิศสแมนแตนอะ ทุกคน เอา ยุ่งแล้วกูทีนี้ตะกร้ากูหายอีกแล้วตะกร้าปิว ตะกร้าปิววะสัน ตะกร้าปิวไหมปิวอีกแล้วตะกร้าปิว
เคยอยู่
ฮะลงใหม่เนาะ
ลงใหม่ลงแล้วขึ้นใหม่
ลงใหม่แล้วขึ้นใหม่นะ
ลง